อ่านี่ก็ พามาดูแม่พันธุ์สีขาวนะคะวันนี้ ตัวนี้นะคะ ตัวเมียจะตัวเล็กกว่าตัวผู้นะ นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เออตัวนี้เห็นไหม นู่นนะมีขู่มีขู่อ่ะ ตัวผู้จะขู่ชอบขู่ครุครุนะคะ อืม อ่ามีหนึ่งตัวที่เห็นนะคะ เท่าที่เห็นนะสองตัวนี้ค่ะสองตัวนี้ ตัวที่สองนะคะ ตอนนี้มีที่เห็นอยู่ตอนนี้นะ ที่เขามากินข้าวนี่นะ สองตัว อืม ตัวนี้ไข่อยู่นะ น่าจะไข่อยู่ ยัง แอบที่นี่ ตัวนี้นี่ นี่นะคะ อ่าเนี่ยสองตัวอยู่ในเฟรมเดียวกันเลย นี่นะ นี่ค่ะที่ได้นะ ที่ที่พร้อมจะไข่นะ หน้าแดงเปล่งเปล่งปลั่งมากมาก ยังถ่ายรูปไม่ได้เพราะว่าเขายังไม่ได้แยก เออเขาอยู่รวมกันเยอะเกินเนาะ ต้องให้เขานิ่งๆก่อนนะ ถึงจะถ่ายรูปได้เนาะ อ่า นั่นน่ะ อ๋อ ตัวสีเทาเป็นอ่าแฟนเขานะคะ ตัวสีเทา gray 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 color อ่า ตัวสีเทาจะเป็นพ่อพันธุ์นะคะ เป็นที่จับคู่เขานะคะ จับคู่ค่ะ ตัวนี้นะ ตัวนี้เดี๋ยวแม่รอให้เขานิ่งๆก่อนเนาะ จะได้ถ่ายรูปให้นะ อืม พอดีเป็นเงานะคะ มันเป็นเงาของอ่า ของใบไม้เนาะ แสงแดดช่วงนี้ นี่ค่ะ ตัวนี้แหละ หน้าแดงพร้อมแล้วเนาะ จับคู่แล้วเราเห็นแล้ว อืม โอเค